ขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีแต่ราคาทอง ส่วนข้าวเปลือกมีแต่ลง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย กลับมาพ้อกันมื้อนี้วันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 พี่น้อง มาพร้อมลมหนาวพี่น้อง รู้สึกได้มื้อนี้ลมแฮงคักพี่น้อง มื้อนี้มาท่งมาท่าคือเก่าพี่น้อง หลายๆ แปลงมื้อนี้ โซนจังหวัดสุรินทร์ อำเภอศีขรภูมิ เพิ่นก็เก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปี ปี 68/69 พี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมารายงานราคากลางข้าวเปลือกพี่น้อง ประจำวันที่ 20 ตุลา แล้วก็ราคาข้าวเกี่ยวสดข้าวนาปี ปี 68/69 ว่ามีราคาใดแน่พี่น้อง ไปรับชมรับฟังกัน มา มื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกเจ้ามะลิ กข15 ข้าวนาปี ปี 68/69 พี่น้อง มื้อนี้ สกต. ชุมพลบุรี มื้อนี้เปิดราคา 12 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวเกี่ยวสดเด้อพี่น้อง แล้วกะสตึกมื้อนี้ สตึกบุรีรัมย์เปิดราคาที่ 12 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมคือกันพี่น้อง กระสังมื้อนี้ กระสังบุรีรัมย์เปิดราคา 11 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม เดชอุดม จังหวัดอุบลมื้อนี้ 11 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง นาจะหลวย จังหวัดอุบลมื้อนี้เปิดราคา 11 บาทต่อกิโลกรัมพี่น้อง บ้านแขม พิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลมื้อนี้ ราคาลดจากมื้อวานมื้อนี้อยู่ที่ 11 บาท 25 สตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง ราคาเริ่มขยับลดเรื่อยๆ พี่น้อง เนื่องจากพี่น้องเกษตรกรเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวเริ่มหลาย เว้าง่ายๆ พี่น้อง ประโคนชัยมื้อนี้ ประโคนชัยบุรีรัมย์มื้อนี้ราคา 12 บาท 50 ตังค์ต่อกิโลกรัม กะถือว่าราคาเพิ่นเปิดสูงอยู่พี่น้อง ราคาข้าวเปลือกเจ้ามะลิ กข15 พี่น้อง แฮ่งเริ่มเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวหลาย ทางโรงสีกะเริ่มสังเกตง่ายๆ ราคาเริ่มขยับลดลงเรื่อยๆ พี่น้อง กว่าจะข้าวมะลิ 105 ข้าวหนักสิได้เก็บเกี่ยวพี่น้อง ราคาจะเหลือกิโลกรัมละจักบาทพี่น้อง มาแนวโน้มปีนี้ราคาข้าวถูกกว่าปีที่แล้วพี่น้อง เพราะว่าปีที่แล้วเปิดตลาดราคาช่วงเดือนตุลานี่ ช่วงหัวๆ ฤดูกาลนี่ ราคาเปิดที่ 13 14 บาทต่อกิโลกรัมพี่น้อง มาเข้าเรื่องกัน มื้อนี้จะพาพี่น้องมารายงานราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปังข้าวเกี่ยวสด ประจำวันที่ 20 ตุลาคม ว่ามีราคาเป็นจังไดพี่น้อง มื้อนี้กรุงเทพมหานครมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน กะแนวโน้มมื้อนี้ตารางราคานิ่งเบิดพี่น้อง แล้วกะกาญจนบุรีมื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน กะราคาคงที่พี่น้อง ฉะเชิงเทรามื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน คงที่พี่น้อง ชัยนาทมื้อนี้ราคานิ่งอยู่ที่ 4,900 ถึง 5,300 บาทต่อตัน นครนายกมื้อนี้ 4,900 ถึง 5,300 บาทต่อตันพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ลมแฮงคักพี่น้อง พุ้น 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 นี่ก็แปลงนี่ก็เป็นข้าวมะลิ 105 พี่น้อง ของป้อน้อยเองกะ โอ้ย ลมแฮงพี่น้อง ต้นกะสูง ย่านลมแฮงๆ ในนี่ ถ้าฝนมาแนวโน้มลมคือคู่ปีแล้วพี่น้อง มาต่อกันที่นนทบุรีมื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน นครปฐมมื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน เพชรบุรีมื้อนี้ราคานิ่งอยู่ที่ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันพี่น้อง ลพบุรีราคาอยู่ที่ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน มื้อนี้ราคาคงที่พี่น้อง มาต่อที่สิงห์บุรีมื้อนี้ราคา 4,900 ถึง 5,300 บาทต่อตัน แล้วกะสุพรรณบุรีมื้อนี้ราคา 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันพี่น้อง ราชบุรีมื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันพี่น้อง มาต่อที่พระนครศรีอยุธยา 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน แล้วกะกำแพงเพชรมื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน กะราคาคงที่พี่น้อง พิจิตร 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน พิษณุโลกมื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน ราคานิ่งพี่น้อง เพชรบูรณ์ 4,900 ถึง 5,300 บาทต่อตัน แล้วกะอุตรดิตถ์มื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน แล้วกะนครศรีธรรมราช 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตัน นี่ก็เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปังข้าวเกี่ยวสด ประจำวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกที่ลงทะเบียนคนละครึ่งพี่น้อง หาผู้ใดลงผ่านแล้ว ผู้ใดลงบ่ทันผ่านพี่น้องก็ติดตามความคืบหน้าต่อไปพี่น้อง เพิ่นจะเปิดให้ใช้งานได้ 29 ตุลาพี่น้อง ส่วนป้อน้อยก็ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็รอตรวจสอบสิทธิ์อยู่เพิ่นว่า มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาลงท่งลงท่า ข้าวชมข้าวพี่น้อง ข้าวมะลิ 105 พี่น้อง เบิด ช่วงจะได้เก็บเกี่ยวราคาจะเป็นจังได มาลุ้นกันพี่น้อง นี่ขนาดพี่น้องเกษตรกรที่เกี่ยวข้าวนาปีพี่น้อง ข้าวมะลิ กข15 ขนาดเกี่ยวบ่ทันหลายเด้พี่น้อง นี่ก็เริ่มถือว่าเกี่ยวเป็นบางเจ้า โซนทางบ้านพ่อน้อยยังบ่ทันมีเจ้าใดเกี่ยวอยู่พี่น้อง ข้าวยังบ่ทันสุกเต็มที่พี่น้อง อีกสาเหตุหนึ่งที่ราคาลดลงคุมื้อ โรงสีเพิ่นก็อ้างว่าฟ้าวเกี่ยวข้าวติดเขียวพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรก็อยากได้ราคาดีเนาะ ช่วงเปิดราคามาสูงๆ ก็ฟ้าวเกี่ยวกัน พอไปถึงโรงสีก็กดราคา ข้าวปนเม็ดเขียว โอ้ เป็นตามกลไกตลาดคือเก่าพี่น้อง อ่ะ ก็เป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่ชาวนา ก็ขอให้พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมคลิป สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ